สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ยายดวนก็สิเอาเรื่องราวของตำนานปอบกินผัว มาเล่าให้พี่ให้น้อง ให้ลูกให้หลานเราฟังนำกัน มันเป็นเรื่องราวเก่าๆเด้อพี่น้อง เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่โดนแล้ว ตั้งแต่หลายยุคหลายสมัย ตั้งแต่ยุคปู่ทวด ปู่ทวดนี่ก็คือพ่ออีพ่อ ตั้งแต่เราอยู่บ้านเก่าเราพุ้นพี่น้อง ตั้งแต่เรายังบ่ทันได้ย้ายมาจังหวัดร้อยเอ็ด เรื่องราวเรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะ ลาวเว้าให้ฟังนี่ ลาวว่า สมัยนั้นเนาะ ลาวว่า ยายบุญโฮม ยายบุญโฮมนี่ เพิ่นเกิดก่อนปู่ทวดอยู่ เป็นรุ่นพี่อยู่นั่นแหม ลาวเป็นคนซื่อบื้อ เป็นคนเชื่อคนง่าย เป็นสาวก็ยังเป็นคนเชื่อคนง่ายคือเก่า คนเว้าอิหยังเชื่อเบิด ไผเว้าอิหยังไปนำเขาเบิด จนกระทั่งมาได้ผัวได้ลูก ก็ยังเชื่อคนง่ายคือเก่า บัดนี้ถ้าคนเว้าอิหยังนี่ ว่าง่ายๆว่าคนจูงจมูกไปได้นะแหม พอดีมื้อนั้นเนาะ ไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดนำดอนนำโคก ไปกับหมู่นั่นล่ะ บัดนี้ไปแล้วมันแยกจากหมู่ไปเนาะ ลาวไปเก็บคนเดียว ไปฮอด ลาวไปได้ยินเสียงคนท่องแหม คนสวด สวดคาถาน่ะแหม ลาวก็เลยยืนฟัง ยืนฟังเสียงดังอยู่ไสน้อ ลาวคิดน่ะแหม ลาวก็เลยนำเสียงไป ไปเห็นวัดเก่าวัดฮ้าง ฮ้างคักเก่าคักเด้ บัดนี้เสียงคนท่องสวดน่ะแหม สวดคาถา ลาวก็นำเข้าไป ลาวไปเห็นผู้ชายสวดคาถา นั่งสวดคาถาอยู่ เปิดใบลาน ใบจาก ใบลานน่ะแหม เปิดแล้วก็ท่อง ท่องภาษาเขมรเด้ บัดนี้ลาวก็เลยเข้าไป มันคนซื่ออยู่แล้ว ลาวว่า คนซื่อ คนซื่อบื้อน่ะแหม ก็เลยไปถามว่าท่องอิหยัง ขนาดไปผู้เดียวยังบ่จักย้านอยู่ ดีแต่ผู้ชายผู้นั้นบ่เฮ็ดอิหยัง ก็เลยบอกว่า ท่องคาถาร่ำรวย ทั้งนี้คนซื่อแม่นบ่ล่ะ เอ้า อยากรวยบัดนี้ เป็นคนซื่อบื้อ คนเว้าหยังก็เชื่อเบิดน่ะแหม ก็เลยถามว่า โอ๊ย ผู้ข้าก็อยากรวยอยู่เด้ เพิ่นว่า เห็นมันใส่ขาว ชุดขาวห่มขาวแหม ก็คิดว่าเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เพิ่นก็เลยว่าผู้ข้าก็อยากรวยอยู่ เอ้า คันอยากรวยก็มาท่องนำกัน ผู้นั้นว่า ผู้ชายผู้นั้นที่ใส่นุ่งขาวห่มขาวนั่นแหม บัดนี้ก็เลยไปเบิ่งมันเป็นภาษาเขมร ภาษาขอมนั่นแหม เขียนไว้แหมในใบจากใบลานนั่น มึงนี่ ไปหัดท่องคาถานำเขานั่น คนปึกๆ ซะมาเป็นไวแท้ มึงนี่ ปู่ทวดลาวว่า คนซื่อบื้อนั่นแหม ไปท่องอยู่ใบจากใบลานนั่นแหม คราวเดียวแหม ท่องได้แหม พอได้ท่องได้แล้วบัดนี้ ผู้ชายคนนั้นแหม เอาใบจากใบลานเลยเด้ มันสิเป็นแผ่น เป็นแผ่นน้อยๆ ยาวๆ เนาะ บัดนี้ เปิดขึ้นจั่งซี้แต่ละใบละใบน่ะแหม มันก็มีโตขอม โตภาษาขอม โตของพวกเขมรน่ะแหม มาต้นตั๋ว เอาใส่กะต่า กะต่าเห็ดน่ะแหม ได้เห็ดครึ่งกะต่าก็มา มานี่ ผัวบ่ฮู้จักเด้ ว่าไปเอาคาถาหยังมา ผัวบ่ฮู้ จำได้แต่ว่าเขาให้ท่องวันพระ บัดนี้ พอแต่ฮอด 8 ค่ำพี่น้อง ฮอดวันพระน่ะแหม ยายบุญโฮมนี่ เอาดอกไม้ขึ้นหิ้งพระ ไหว้พระแหมพี่น้อง บูชาพระน่ะแหม แล้วก็สวดคาถาพร้อมเด้ สวดพระอันคาถาขอมเขมรน่ะแหม แล้วก็นั่งสวด สวดแล้วแล้วก็ออกมา ผัวบ่ฮู้เลยเด้ ว่าเมียนี่ สวดอันคาถา คาถาเขมรน่ะแหม เป็นภาษาเขมรน่ะแหม ผัวบ่ฮู้ บัดทีนี้ก็สวด 15 ค่ำก็สวด สวดคาถาน่ะแหม สวดมนต์น่ะแหม 8 ค่ำก็สวด 15 ค่ำก็สวด หมุนเวียนกันไปตลอด บัดนี้ สวดไปสวดมาพี่น้องบ่ล่ะ เป็นปอบทนแล้วบัดนี้ มันบ่แม่นคาถาร่ำรวย คาถาผีปอบพี่น้อง บอกง่ายๆ โลด อันปู่ทวดลาวเล่าให้ฟังเด้นี่ บัดนี้ ก็สังเกตเนาะ สังเกตเมียเจ้าของผัวนั่น บัดนี้มื้อนั้น มันเป็นหน้านาเนาะ ยามดำนา ผัวบัดนี้พ่อใหญ่ทิดขันนี่ ก็เลยออกไปขาดนาไถนาไปแต่เช้า บัดนี้ยายบุญโฮมนี่ เอาข้าวไปส่ง ไปดำนานำกันนั่นล่ะ ไปฮอด เหลียวเห็นผัวขาดนา สมัยแต่ก่อนกี้เอาควายขาดเนาะ ขาดเหล่าหนึ่งทั้งยาว บัดนี้ก็มาขาดเหล่าหนึ่งทั้งสั้นตัดอีก อาจจั่งขาดทั้งยาวตัดอีก ขาดควายแต่กี้ขาดเป็นเหล่าแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ผัวก็เลยอยากน้ำ ผัวสิขึ้นมากินน้ำ ขึ้นไปทางเทิงเถียงคราวหนึ่ง คิดจั่งใดบุนี่ พ่อใหญ่ทิดขันน่ะ เอามีดแหม มากรีด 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 มากรีดแขนเจ้าของแหม เลือดก็ไหลออกบัดนี้ เมียนั่นนั่งเบิ่งซื่อๆ ยายบุญโฮมน่ะ นั่งเลียลิ้นอยู่รวบๆ อยู่ บัดนี้ปู่กับย่านี่ก็มานาคือกัน มาฮอด มาเหลียวเห็นลูกชาย มีแต่เลือดเต็มแขนหนึ่ง เอ้า อีบุญโฮม มึงก็บ่เบิ่งติบักทิดขันมันเป็นหยังน่ะ เลือดเต็มแขนมันหนึ่ง หันหน้าไปหาปู่กับย่า ตาขวางละงางอยู่พี่น้อง บ่ปากบ่ติง เลียลิ้นอยู่รวบๆ อยู่ เอา มึงก็เป็นตาจั่งซี้ ปู่กับย่าว่า มึงเลียลิ้นเฮ็ดหยัง บ่ปาก บัดนี้ตานั่นหันไปเบิ่งปู่กับย่า ตาเป็นตาขวางๆ บัดนี้ อันปู่กับย่านั่นก็แล่นไปลูกชาย ไปซูมขึ้นมา ทางนั้นตาเดือกตาค้างขึ้นแหม ไปเลยพี่น้อง ตาเดือกตาค้างแล้วตายเลย ผู้เมียนั่นนั่งตาขวางละงางอยู่บัดนี้ ผู้เป็นย่านั่นเอากำปั้นแล้วทุบหลัง ทุบหลังยายบุญโฮมนั่นแหม จั่งสะดุ้งขึ้นมา บัดนี้จั่งแล่นไปเบิ่งผัว ผัวตายแล้ว มื้อนี้กินผัวเจ้าของพี่น้อง ปู่ย่าก็บ่จักว่าเป็นปอบเด้ แต่ผัวก็บ่รู้จัก จนว่ากินผัวตาย บัดนี้ผัวผู้นี้ตายแล้ว ตายได้ 3-4 เดือนเด้ ได้ผัวใหม่พี่น้อง เอาผัวใหม่อีกเด้มื้อนี้ เพิ่นว่า เอาพ่อใหญ่พร เอาบัดนี้ ลาวก็มาอยู่นำ ก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำกันนั่นล่ะ บัดนี้ โอ้ย มันเป็นโดนหลายเนาะ มันแก่มันแดง บัดนี้เริ่มออกกินคนเด้บัดนี้ หลังจากกินผัวเจ้าของล่ะ ไปหาเข้าคน ไปเข้าผู้นั้นก็ว่าปอบอีบุญโฮม ไปเข้าผู้นี้ก็ว่าอีบุญโฮมเป็นปอบ บัดทีนี้ผัวใหม่นี่พ่อใหญ่พรนี่ ก็บ่เชื่อคนเด้ คนเว้าว่าเมียเป็นปอบนั่นลาวก็บ่เชื่อ ต่อมาบัดนี้ มื้อนั้นมันเป็นวันศีลเนาะ มันเป็นวันพระวันศีลพี่น้อง ลาวจักตอกอยู่ มันสิเป็นยามเกี่ยวข้าว ยายบุญโฮมก็เลยว่า เจ้าอย่าฟ้าวขึ้นไปนอนเด้อ เจ้าจักตอกซะก่อน ข้อยสิไปนอนถ่าเจ้าอยู่เทิงเฮือน ลาวก็เลยว่า เออ บัดนี้โดนเติบเนาะ ประมาณ 4-5 ทุ่ม ลาวก็อยากนอนแม่นบ่ ลาวจักตอกมันได้หลายแล้ว ลาวสิขึ้นไปนอน ลาวก็ขึ้นไป ก็เอาบันได ตะกี้บันไดขั้นเนาะ ขึ้นไป ลาวก็นอนอยู่ข้างนอกเนาะ มันเป็นโล่งๆ เนาะ กางมุ้งนอน ขึ้นไปบ่ทันได้ฮอดซ้ำ ลาวเหลียวเห็นเงา เงาดำๆ อยู่ในมุ้ง โคมเมียลาวนี่แหม โคมยายบุญโฮมนี่แหม นอนนำกันพี่น้อง แบบว่า โคมกัน เว้าง่ายๆ แต่ว่าบ่อยากเว้าออกมาเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ลาวเลยว่า เอ้า ผู้ใดเป็นโคมเมียกู ลาวว่าจั่งซี้เนาะ เฮ็ดละงางอยู่เนาะโคม บอกง่ายๆ ว่านอนนำกันล่ะพี่น้อง ลาวก็เลยถอยลงมา ถอยลงมาอยู่บันได ลาวก็เลยส่อง เอาคอ เอาอันหน้าส่องเบิ่ง อุ้ย ลาวว่า ว่าแม่นผัวกับเมียพู้นแหล้ว ลาวว่าจั่งซี้เนาะ นอนนำกันน่ะแหม บัดนี้ ลาวบ่ขึ้นไปนอนเทิงเฮือนแล้วเด้ ลาวอยู่ตาราง ลาวนอนบ่หลับเบิดคืน ลาวไปเห็นเงาดำๆ แหม โคมเมียน่ะแหม นอนบ่หลับเบิดคืน จนสอดแจ้ง ลาวลุกมานึ่งข้าว ลาวก็บ่ได้ถามเมียเลยเด้ ลาวบ่ถาม บ่ปากบ่เว้า ลาวก็ไปตัดไม้ไผ่ ว่าสิมาจักตอกคือเก่านั่นล่ะ มันก็อยู่นำกันปกติ ต่อมาบัดนี้ มันเป็นวันพระอีก วันพระใหญ่บัดนี้ เมียก็เลยว่า เจ้าอย่าฟ้าวขึ้นไปนอนเด้อ เจ้าจักตอกซะก่อน ข้อยสิไปนอนถ่าเทิงเฮือน เมียบอกแบบนี้คือเก่านั่นล่ะ ลาวก็เลยจักตอก บัดนี้ลาวก็คิด โอ้ สิบ่เป็นคือเก่าซะบ่ ลาวว่าเนาะ มา เป็นหยังก็เป็นเถาะ ลาวว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้เวลาเก่าน่ะ 4-5 ทุ่ม ลาวสิขึ้นไป ลาวก็ก้าวบันไดขึ้นไปเนาะ ลาวก็ป่อนแต่คอขึ้นไป ไปส่องเบิ่ง เพราะว่านอนอยู่ มุงอยู่ข้างนอก ลาวเห็นเงาดำๆ คือเก่าพี่น้อง โคมเมียลาวละงางอยู่แหม ถอยลงมา ถอยลงมาตั้งสติ ไว้ ลาวว่า จั่งใดก็เป็นผีคักๆ เด้อ ลาวว่า โคมเมียกูนี่ ลาวคิดน่ะแหม บัดนี้ สินนี่ก็นอนตารางเด้ อยู่ตาราง บ่นอนเลยล่ะ เว้าง่ายๆ ว่าลาวอยู่ตาราง เบิดคืนสอดแจ้ง ลาวก็เลยถามเมียลาว เมื่อคืนนี่เจ้านอนสำบายบ่ นอนสำบาย เมียว่า ตอบผัวน่ะ บัดนี้ลาวก็สังเกตเมียมาเรื่อยๆ เนาะ บัดนี้บอกผัวนั่นว่า เจ้าไปหาเป็ดมาก้อยสู่ข้อยกินแหน่ ข้อยอยากก้อยเป็ด พะนะ บัดนี้ผัวนี่ก็แฮ่งเริ่มคักแล้วเด้ คนก็เว้าว่า เฒ่าบุญโฮมนี่ไปเข้าคนเป็นผีปอบ แล้วว่าลาวก็บ่ได้เชื่อคนบ่ตอนนั้น ลาวก็เริ่มมาทบทวนบัดนี้ มาเห็นแบบนี้บัดนี้ ลาวก็เลยไปหาเป็ดมาก้อย ก้อยให้เมียกิน บัดทีนี้เมียก็เลยบอกว่า เจ้าไปปาดคอเป็ดให้ข้อยนี่ไป ข้อยสิคั่วเอง มันก็ไปปาดคอเป็ด เมียก็ไปดกขน ไปดกขนดกหยังออกเนาะ ปาดคอเป็ด เอาถ้วยตวงไว้ บัดนี้ดกขนเรียบร้อยแล้ว ไปบอกผัวมาฟัก มาฟักเนื้อมันน่ะแหม สิก้อย ผัวย่างเข้ามา บ่เห็นฮอดเลือด เลือดอยู่ถ้วยน่ะแหม ที่ผัวอันปาดคอเป็ดเลือด เอาเลือดไว้น่ะแหม คิดเท่านั้นแหละบัดนี้ ผัวนั่น คิดคักๆ จั่งใดก็แม่นเป็นปอบคักๆ ผัวว่าน่ะ บัดนี้ อยู่นำกันมาจนฮอดวันศีลเนี่ยบัด วันศีลอีก วันศีล 8 ค่ำ บอกผัวให้จักตอกอยู่ข้างล่าง อย่าฟ้าวขึ้นไปเด้อ สิบอกแต่วันศีลเด้อพี่น้อง วันพระน่ะแหม บอกแต่วันพระวันศีล วันอื่นสิบ่บอก บัดนี้ ลาวก็จักตอกอยู่ข้างล่าง ลาวนั่งจักตอก ลาวหันหลังเนาะ ลาวว่ามันเป็นลมวืดแหม คือจั่งคนย่างนี่สุยหลังลาวไปแหม สุยปุ๊ดไป ลาวก็เลยหันหลังเบิ่ง ลาวเห็นคนใส่ชุดขาวห่มขาว ลาวว่า ขนคิงลุกพี่น้อง นุ่งขาวห่มขาวน่ะแหม ลาวว่า มีแต่ตะกรุดเต็มคอหนึ่ง ลาวเห็นเนาะ ลาวก็เลยว่า บักใดวะ ลาวว่าจั่งซี้เนาะ ขึ้นเทิงเฮือนกู ลาวก็นำเลยบัดนี้ นำที่คนใส่ชุดขาวนั่นแหม ห่มขาวนั่น นำ มันขึ้นเทิงเฮือน ลาวว่า เข้าไปเปิดในมุ้ง เปิดมุ้งเข้าไป อันใส่ชุดขาวนี่แหม อุ้ย อยู่ในมุ้งลาวว่า โค้งเมียลาวบัดนี้ ผีปอบแหมพี่น้อง มื้อนี้ ลาวเห็นจั่งซั้นแล้วลาวก็ถอยลงมา ลาวฮู้เลยว่า จั่งใดก็ปอบคักๆ เด้อ ลาวว่า บ่ปอบก็ผี ลาวเว้านะ ลาวลงมา จับเกวียนได้เนาะ กับงัว งัวเทียมเกวียนนั่นแหม ขนเอาแต่เสื้อผ้าซุมอยู่ตารางนั่นแหล้ว ขึ้นใส่เกวียนมื้อนี้ ขับเกวียนจนฮอดบ้าน ไปฮอดบ้าน พ่อกับแม่เลยถามว่า เอ้า มันคือเขียวค่ำเขียวคืนมาจั่งซี้ โอ้ย อยู่บ่ได้ดอกอีแม่ เมียข้อยเป็นปอบคักๆ ว่าซั่น จั่งใด เมียข้อยก็เป็นปอบ เป็นแน่นอน ก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้แม่ฟัง แม่ก็เลยว่า มึงอย่ากลับคืนไปเด้อ บัดนี้ฮอดยามมื้อเช้ามายายบุญโฮมนี่ ตื่นมา บ่เห็นผัว เอิ้นหาผัว ไปท่งนาก็บ่เห็นผัว บัดนี้ก็เลยไปบ้านผัว นำไป นำไปก็เลยไปเอิ้นผัวกลับคืนมา ผัวก็เลยว่า บ่ ข้อยบ่กลับคืนไปดอก ข้อยสิอยู่นำพ่อนำแม่ข้อย ลาวบ่มีคนอยู่นำ หาทางออกน่ะแหม ก็บ่มา บัดนี้เมียน่ะนำไปเอิ้น ไปเอิ้นทุกมื้อทุกมื้อ ไปเอิ้นอยู่สามมื้อสี่มื้อ ไปทุกมื้อไปเอิ้น ผัวบ่มา มื้อที่ห้า ป่วย ผัวน่ะแหม เจ็บท้อง เจ็บท้อง เจ็บท้องคือมีแนวไปคุ้ยท้องนี่แหม เจ็บ สมัยตะกี้เนาะ คันว่าหมอรักษาก็หม้อยาพี่น้อง สมุนไพรน่ะต้ม แต่ว่าแต่กี้สมุนไพรมันเป็นยาอีหลีเด้ คันว่าโรคท้องโรคไส้นี่ กินมันก็เซา อันนี้เอามาต้มกินก็เจ็บคือเก่า เชื่อบ่พี่น้อง ป่วยอยู่สองมื้อ มื้อที่สองนี่ ตาเดือกตาค้าง บัดนี้ฮ้องขึ้น บอกว่า ปอบนำมา ทั้งฮ้องทั้งตาเดือกน่ะแหม ว่าผีปอบนำมา ไสผีปอบ เขาเจ้าก็เลยว่า ก็เลยบอกว่า อีบุญโฮมล่ะเป็นปอบ ว่าอีบุญโฮมเลยเด้บัดนี้ ว่าเมียน่ะแหม นำมา บ่โดนพี่น้อง พ่อปู่ทวดลาวว่า ตาเดือกตาค้าง เว้าขาดคำว่าอีบุญโฮมเป็นปอบ ซักลงกับหม่องตายเลย ใจขาดเลย แต่กี้ปอบกิน คันปอบแก่นี่เพิ่นว่า กินกับที่เด้ ซักลงเลยเด้ บัดนี้คนในบ้านนั่น ปู่ทวดว่า มันแก่มันแดงเนาะ ผีปอบเนาะ ผู้ใดก็ย้าน บัดนี้คันกินคนก็ตายกับหม่อง บัดนี้ปู่ทวดนี่ พ่อกับแม่นี่ก็พาย้ายบ้านหนี จั่งว่าได้มาอยู่ร้อยเอ็ด ย้ายมาจากพุ้นเด้ บัดนี้คนในหมู่บ้านนั่นก็ย้ายหนีเบิด ย้ายหนีเบิด จนเป็นบ้านฮ้าง เพิ่นว่าอีบุญโฮมอยู่หั้นผู้เดียว เอาไปเอามามัดเจ้าของกินเจ้าของจนตาย ก็เป็นบ้านฮ้างอยู่นั่นเลย ปู่ทวดลาวเว้าเนาะ ถึงแม้ลาวสิย้ายบ้านออกจากบ้านนั่นมาร้อยเอ็ด แต่ว่าเพิ่นก็ยังรับรู้ข่าวต่างๆ อยู่นะ อยู่ในหมู่บ้านน่ะ ผู้ใดก็ย้ายหนี ผู้ใดก็ย้ายหนี แบบว่าคนอยู่บ้านนำกันนั่นล่ะ เขาเจ้าก็สื่อสารติดต่อกันได้ไหมว่า กูก็ย้ายหนีมาทางพี้เด้ กูก็ย้ายหนีไปนั่น ย้ายหนีไปจังหวัดยโสธรใช่ไหมพี่น้อง ย้ายหนีจากหม่องนั่น นั่นล่ะ เอาไปเอามาก็กินเจ้าของตาย นี่ล่ะ เพิ่นว่า ปอบกินผัว ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟัง ว่ามันเป็นเรื่องจริงในตำนานเด้อพี่น้อง อันนี้อีพ่อเล่าให้ฟัง ถ้าพี่น้องฟังแล้ว ถ้าพี่น้องว่าม่วน พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามา แต่ว่ายายดวนก็ฝากเด้อพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆ ยายดวน ฝากกดติดตามช่องยายดวนเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องกดติดตามยายดวนไว้ ถ้ายายดวนเว้าคลิปเว้าหยังพี่น้องก็สิเห็นโลดเด้ เห็นทันทีเลย เฮาก็จั่งสิได้เห็นกันพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง จะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ